สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเรานี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แท่งก็จะประมาณ เก้าพัน จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง แต่ การขึ้นนี้นะฮะเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงนะครับ ก็คือเรื่องของ supply effective เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดนะครับ เพื่อที่มีโอกาสที่จะเกิด supply zone ผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเสมอไปนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับ จาก นักลงทุนนะฮะ จากเรื่องของจิตวิทยาการเทรดที่นักลงทุนกำลังรอนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะ เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ เพราะว่าเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า over นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ ก็ค่อยสไลด์สไลด์ลงเล็กๆเท่านั้นนะครับ ก็ยังคงเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern ขาลงแคบๆนะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดู action ที่เกิด คืนนี้ด้วยนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้น เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องได้ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ปลายๆนะ ตลาดกำลังรอนะฮะ ผลปรากฏว่าก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ออกข้างเหมือนเดิมนะครับ เป็นการ จบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะครับ ยังบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่อยากไปไหนไกลนะครับ จะต้องรออีกแล้วเนาะนะฮะ ตลาดกำลังดาวนะครับ เราเรียกตลาดกำลังดาวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ ช่วงเวลานะครับกำลังหดตัวกลับหาศูนย์นอนะตอนนี้ก็เหมือนจะจบรอบการพักเบรกแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเนาะตาม action market ที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ยังอยู่ในกรอบนะฮะยังอยู่ในกรอบของการ sideway ออกข้างนะครับยังไม่ได้สร้าง pattern ที่ถูกต้องอาจจะมีการสร้าง pattern ที่ถูกต้องอีกสัก สามสี่ แท่งนะครับแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ตาม action market ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างมาตั้งแต่วันจันทร์ตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้แหละนะครับเขายังไม่ไปไหนไกลจะเป็นกรอบแคบๆเท่านั้นนะครับก็ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยเพราะว่าเราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่า Action Market ที่จะเกิดนั้นทำให้นะฮะเรื่องของนักลงทุนเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนั้นเกิดชะลอการลงทุนเพื่อรอตัวเลขที่ชัดเจนนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่การเคลื่อนที่ของการลงนั้นนะครับยังไม่ชัดเจนก็เพราะว่าเขายังคงกลับตัวในโซนสุญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างอยู่ก็คือการพักตัวของตลาดอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นหลุมๆเท่านั้นนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเดินไปไหนได้ก็ยังคงอยู่ในกรอบอันนี้ชัดเจนนะเราเรียกอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะหาช่องทางในการเทรดหรือว่าโซนคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบๆอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวขึ้นมานิดเดียวนะครับส่วนแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกลไกตลาดแบบนี้นะครับก็คือมีแรงซื้อแรงขายที่ปริมาณน้อยมากก็คือมีวอลลุ่มน้อยมากมีการซื้อขายน้อยมากก็คือตลาดดาวนั่นเองนะครับตลาดดาวก็เนื่องด้วยการชะลอตัวของนักลงทุนนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่เดินทางรออีกรอเบรกอีกหนึ่งชุดให้เกิด supply zone หรือ demand zone ก่อนนะครับค่อยวางแผนนะครับเพราะว่าปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับค่อนข้างจะแรงนะครับนะฮะค่อนข้างจะแรงนิดนึงแล้วก็เรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองนะครับที่เป็นเรื่องของนโยบายแล้วก็ แผนการดำเนินงานนะครับเพื่อควบคุมเนาะเพื่อควบคุม ตลาดเงินนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าทองคำของเรานะครับขึ้นตรงต่อตลาดค่าเงินดอลลาร์ก็คือ XAU แลกเปลี่ยนกับค่าเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับถึงทำให้นะฮะตลาดทองคำเกิดการดาวในระดับหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะมาวันนี้ก็คืออ่าคืนนี้นะครับแต่เป็นหลังเที่ยงคืนก็คือเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือมีการประกาศตัวเลขคาดการณ์นะครับว่าเรื่องนโยบายการดำเนินงานนโยบายปรับโครงสร้างนะครับของระบบนะฮะก็คือเป็นการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับทำให้นะฮะผลการคาดการณ์ของตลาดทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นการคาดการณ์นะครับนะฮะลองรอดูตัวเลขจริงอีกดังนั้นนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับหรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดตอนนี้นะครับคู่ไหนนะฮะที่เกี่ยวกับ ยู เอส ดี หรือว่าที่เกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์นั้นจะเกิดการพักตัวเกือบทั้งหมดก็คืออย่างน้อยก็หนึ่งข้างนะครับจะรวมเป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินเพื่อที่จะให้กราฟเดินทางนั่นเองนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้บทที่หนึ่งเลยนะครับนะฮะ สุดท้ายนะครับ ใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ